สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ไลน์ครับ
Line. Now.
ไลน์เนี่ย เป็นช่องทางติดต่อทางโซเชียลอย่างหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะนิยมมากในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารทั่วไป หรือติดต่อเพื่อคุยกับคนรู้จัก ก็นิยมทางไลน์หมดเลยครับ ประเด็นที่ผมจะยกมาในวันนี้ก็คือ การขอไลน์เพื่อจีบ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการที่เราขอไลน์ใครสักคนนะครับ เราขอเพื่ออะไร จุดหมายของเราคือจีบ เพราะฉะนั้นเราต้องการคุยด้วยครับ เราต้องการคุย ต้องการจีบ ต้องการรู้จัก ทำความรู้จักอย่างนั้นอย่างนี้ครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร เขาไม่คุยเว้ย คือเขาไม่คุย เกิดความสงสัยว่า แล้วมึงให้ไลน์กูทำไมอ่ะ กูขอและให้ เฮ้ย เขาแม่งมีใจให้กูหรือเปล่าวะ เขาให้กูคุยด้วยอ่ะ เขาให้กูคุยด้วย กูสามารถจีบได้ เพราะเขาให้ไลน์กูมาไง โอเค กูจะไปจีบ แต่พอกูทักไป ถามคำตอบคำเว้ย หรือไม่ก็ไม่ตอบ ไม่คุย อ่านไม่ตอบ แล้วมึงให้ไลน์กูทำไม คือถ้าคุณไม่อยากจะคุยกับผม ตอนผมเข้าไปขอ ก็บอกก็ได้ว่ามีแฟนแล้วค่ะ หรือไม่ก็ อ๋อ ไม่ได้เล่นไลน์ค่ะ ไม่ให้อะไรก็ว่าไป พูดตรงๆกันไปเลย ไม่ใช่ว่า เออ ให้ ให้เรามาแล้ว แต่ว่า ไม่คุยกับเรา ผมก็เลยอยากทราบว่าเวลาขอไลน์แล้วทำไมให้แล้วไม่คุย เดี๋ยวผมจะลองไปหาคำตอบจากคนใกล้ตัวดูครับ ถ้ามีคนแปลกหน้ามาขอไลน์จะให้หรือเปล่า คุณอาจจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ได้ แล้วถ้าให้แล้วคุณจะคุยไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองถามคนอื่นๆกันเลย เอ๊ะ ตอนนี้มีมีคำถามอยากจะถามอะว่า
อ่ะว่ามา
ถ้าสมมุตินะ มีคนแปลกหน้ามาขอไลน์ตัวใช่ไหม
อืม
ตัวจะให้ไหม
คนแปลกหน้า
อืม
หมายถึงผู้หญิงหรือเปล่า
ผู้ชายดิผู้ชายผู้หญิงจะไปขอผู้หญิงทำไมล่ะ ว่าไง
คนแปลกหน้าขอที่ไหนต่อหน้าหรือว่าในเฟซหรือว่าไง
ต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยแบบ มาขอเออคือเชิงมาจีบนั่นแหละ
ก็ถ้าไม่มีแฟนก็ให้แล้วถ้ามีแฟนก็ไม่ให้
เหรอแล้วต้องดูหน้าดูอะไรกันไหม
ยังไงนะ
ก็แบบต้องต้องดูหน้าตาก่อนเปล่าดูบุคลิกภาพดูอะไรก่อนก่อนให้เปล่า
อืมอืมต้องดูก่อน
ถ้าถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ให้ใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าสมมุติไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาแล้วตอนนี้เขามาขอแล้ว ตัวให้
ก็ให้ก็ให้ไม่เป็นไรหรอก
แล้ว
ไปจบเกม
แล้วจะคุยคุยไหม
ก็คงไม่คุยเยอะถ้าทักมาก็อาจจะคุยแล้วก็ คุยก็ตอบอะไรประมาณนี้
อ๋อเหรอ
แต่คงไม่คุยเยอะ
แล้วให้ทำไมวะ <laughs> แล้วให้ทำไม
ไม่ถ้าถ้าไม่ให้มันจะน่าเกลียดไง
อ๋อ
เออ
โอเคเข้าใจละแบบนี้นี่เอง
ไม่ไม่เออเคยเจอกับตัวด้วยประเด็นอะตอนปีหนึ่งไง
เออเออเคยเจอเหมือนกัน
เออ
อืมโอเคขอบคุณมากฟังกันไปหนึ่งสายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามติดต่ออีกหนึ่งสายขอเป็นผู้ชายแล้วกันครั้งนี้ ฮัลโหล
เออว่า
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เออตอนนี้คือกูกำลังอัดรายการของกูกูจะเอาคำถามมาถามมึงสมมุติมีมีผู้หญิงมาขอไลน์มึงเป็นคนแปลกหน้าแหละมึงไม่รู้จัก
เออ
มึงจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ไม่รู้อะมึงจะให้ไลน์เข้าไปไหม
อ่ะ เอาเอาตอนไม่มีแฟนหรือมีแฟน
เอาตอนไม่มีก็ได้อะไม่มีก่อน
ถ้าถ้าไม่มีก็ให้
ให้แล้ว
เออ
มึงจะต้องสแกนหน้าตาไหมว่าต้องผ่านไม่ผ่าน
สแกนดิครับแหม่
อ๋อเหรอแล้วถ้าถ้าสมมติหน้าตาไม่ถูกใจมึงอะแล้วมึงจะมีคำปฏิเสธอะไรยังไงบ้าง
ก็ไม่ให้ ก็ไม่ให้ไง
บอกว่าไม่ให้เลยใช่ไหม
ก็ไม่ให้ก็เดินหนีแค่นั้นนะจบจะพูดอะไร
อ๋อเหรอเอามึงเป็นคนตรงๆเลยใช่ปะ
ก็สื่อๆเนี่ยเดี๋ยวไปอ้อมนี่
แล้วแล้วถ้าสมมุตินะเอ่อมึงเผลอให้ไลน์เข้าไป แล้วเขา
มีเผลอ
<laughs> เอ
เผลอยังไงวะ
อเออสักทางหนึ่งอะให้ไลน์เข้าไปด้วยความเกรงใจหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ย
อ่าอ่า
เขาทักมึงมามึงจะคุยไหม
ก็คุยก็ตอบบ้างแล้วก็ไม่ตอบเลยซึ่งก็ไม่
อ๋อเหรอ <laughs> คือเนียนหายไปเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอเออเออ
เออ
โอเคคำถามมีแค่นี้แหละขอบคุณมาก
บาย
บาย ฮัลโหล
เดี๋ยวเนี่ยเปิดลำโพง ว่าไง
<laughs> ได้ยินใช่ไหม
เออ
แต่กูไม่ค่อยได้ยินมึงเลยอะ
แล้วมึงจะมาน่านเมื่อไหร่
<laughs> เออเอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังตอนนี้กูอัดรายการอยู่กูกำลังจะสัมภาษณ์มึง
นะ
เฮ้ย ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ถ่ายสดหรือว่า
เออไม่ไม่สดไม่สดไม่สดเดี๋ยวไปตัดเอาเอาแล้วนะฟังฟังคำถามกูนะ
ถามไหมครับ ฮะ
ฟังคำถามกูนะ มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ถ่ายวิดีโอจะจะเล่นกล้องไหมครับ
เออไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่เสียงพอ <laughs> มิวได้ยินกูไหมเนี่ย
รายการเลยครับ ฮะ
มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
เออจะเข้าคำถามได้ยังเนี่ย
เออมึงไม่ได้หรอกสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับนี่ไม่ถามเลยเลย
โอ้ยไม่ถามไม่ถามอันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้หรือมึงอยากบอกคนอื่นเขาล่ะ
กินข้าวไปด้วยตอบไปด้วยได้เนาะ
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่มาจะถามแล้วนะ ถ้าสมมุติมีผู้หญิงแปลกหน้าที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเดินเข้ามาขอไลน์มึงจะให้เขาไหม
ถ้าเขาแล้วเขาเขาสุดน่ารักไหม
<laughs> อ๋อคือต้องดูหน้าตาก่อนเหรอ
เออ
คือถ้าน่ารักก็ให้ไม่น่ารัก
มึง
แล้ว
ไม่น่ารักไม่ให้
แล้วถ้าถ้าไม่น่ารักมึงไม่ให้เนี่ยมึงจะมีวิธีปฏิเสธยังไง
ปฏิเสธยากว่ะ เออก็ก็ให้ไปให้ไปแหละ
อ๋อให้ไปใช่ไหมแต่ว่า
ให้ทุกคนมึงทำไม่ใจเหรอ
แต่ว่าคุยไม่คุยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
เออให้อีกเรื่องก็ให้ทุกคนอ่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง โอเค คำถามก็มีแค่นี้แหละขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
<laughs> บายบายตอนนี้เรากำลัง <laughs> ตามหาสายสุดท้ายของเราอยู่ครับ ยังหาไม่ได้เลยครับว่าจะโทรหาใครดี ครับตอนนี้เราติดต่อสายสุดท้ายได้แล้วนะครับ ฮัลโหล
เป็นยังไงมายังไงจ๊ะ
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินคือตอนเนี้ย
เออเป็นไรปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เป็นไรเลย
อ้าวเหรอ
เออคือคือแบบนี้คือแบบนี้คือพี่ทำรายการใช่ไหมตอนเนี้ยพี่กำลังอัดคลิปเออพี่กำลังอัดคลิป
เออ อาการคิวเออเออ
เอออัดคลิปแล้วพี่เป็นแบบช่วงสัมภาษณ์ไงเออก็เลย
สัมภาษณ์เหรอเออทำไม
เออ มีคำถามจะมาถามแล้วก็ตอบเออตอบตามความจริงเนาะ
เออได
เออพี่จะถาม้ พี่จะถามว่าถ้าสมมุติมีคนมาขอไลน์น้องใช่ไหม
เออ
น้องจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ได้จะให้เขาไหม
อ่ะฮะ อืม โดยส่วนตัวนี้ไม่ค่อยชอบให้หลายใครนะแบบ
หรอ
แค่เข้ามาขออย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่ให้ไม่มี
ไม่ให้เลย
ไม่ใช่ไม่มีก็บอกไม่ให้ เพราะว่ารำคาญเป็นคนที่รำคาญแล้วแบบอยากได้ก็ขอถ้าเกิดอยากได้ไลน์ใครอยากจะไปขอเอง
หรอ อ๋อ
เออเป็นอย่างนี้ไงแล้วแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือว่าที่ที่พี่ตั้งคำถามนี้ขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนพี่มันหลายๆคนเนี่ยรวมถึงตัวพี่ในอดีตด้วยเคยแบบว่าไปขอไลน์แต่ว่า
เนี่ยอดีต
เออแต่ว่าเขา
เออแฮว
ใช่เขาให้แต่เขาไม่คุยไงเขาให้แต่เขาไม่คุย
เขาให้เป็นมารยาทหรือเปล่าหนูว่าตรงไงอยากคุยก็ให้ไม่อยากคุยก็แบบก็ไม่คุยรำคาญไม่ให้จบไหม
งั้นงั้นก็งั้นก็ไม่ต้องให้เราตั้งแต่แรกเลยปะวะ
ใช่ไหมเออใช่ไงก็ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้แต่แรกไงอันนี้คือส่วนมันเป็นอย่างนี้ไง
เออถ้าไม่ให้ก็ไม่ให้ดิเออไม่ ไม่อยากคุยก็ไม่ต้องให้อย่างเงี้ย คือเป็นแบบนั้นใช่ไหม
เออเป็นอย่างนั้นแหละแบบ
เออพูดตรงๆ
ทำไมเออ
พูดตรงๆแต่แรกน่าจะดีกว่าแต่แบบมันเหมือนแบบมันให้ความหวังเราอะ
เอาเขาเขากลัวเขากลัวพี่เสียใจไงกลัวแบบส่วนใหญ่ก็แบบคนไทยไงขี้เกรงใจไงโห อยู่เลยเขาไปขอขนาดนั้นทำตัวไม่ถูกอีก
หรือหรือว่าเขาต้องการบริหารเสน่ห์เปล่า
ไม่ไม่รู้อ่ะแต่แบบ แต่ว่ามันก็ต้องเกรงใจบ้างแหละแต่หนูไม่ง่ายไม่ใช่คนอย่างนั้นไง
เออ เนาะเป็นคนตรงๆอะนะก็คำถามก็มีประมาณนี้แหละ
ไหนเออไหนคำถามสอง ไม่มีเหรอ
เอาไม่มีมีแค่นี้แหละมีคำถามเดียวเลยแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าเรา
จบละ ต้องมาคำถามเนี่ย
เราอยากจะตอบยังไงไงก็อยากฟังความคิดเห็น
เออ ฮะ
สรุปอีกรอบดิเมื่อกี้ว่าไงบ้างนะ
ก็สรุปว่าแบบถ้ามีคนมาขอไลน์ถ้าอยากให้ก็ให้แต่ว่าถ้าไม่อยากให้อย่างเงี้ยก็จะพูดตรงๆว่า
เดี๋ยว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 
ไม่ให้ฮะ
ให้กับไม่อยากให้มันอยู่ที่การ
ก็ไม่ให้ก็อยากถ้าเกิดดูหน้าด้วยดูเบ้า
อ๋อคือดูหน้า
ดูเบ้าดูดูเบ้าก่อนดิเออเดินเข้ามาแล้วแบบไม่ผ่านเลยกูไม่ให้บ้างวะแบบอ้วนดำสลัมโจรอย่างเงี้ยให้ไหมอ่ะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจก็ก็คิดเหมือนกันอ่ะเออคือคนเรามันต้องต้องดูก่อนใช่ไหม
ไม่ให้อ่ะ คือแบบคือไม่เว้ยแล้วดูอารมณ์ด้วยไงหนูแบบถ้าอยากให้หนูก็ให้ไม่อยากให้หนูไม่อยากให้ก็พูดตรงๆว่าไม่ให้แต่ส่วนใหญ่หนูไม่ให้เพราะหนูไม่อยากคุยหนูไม่อยากถ้าเกิดหนูอยากได้หนูจะขอเอง
อืม อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละโอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
จากที่เราฟังความคิดเห็นกันมาทั้งหมดนะครับแต่ละคนก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองเนาะบางคนก็ให้บ้างไม่ให้บ้างคุยได้ไม่คุยก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ละคนนี่แบบ เน้นหน้าตากันเนาะต้องดูหน้าตาก่อนให้อ่ะอืมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเองครับเขาอาจจะแคร์ความรู้สึกคนที่ขอหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะครับที่ไม่อยากหักหาน้ำใจคนที่เขาเข้ามาครับ ยังไงก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ไว้พิจารณากันดูเองครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ